นี่แน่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 ฟันหางมันอ่ะฟันขามันก็ได้อ่ะฟันอะไรก็ได้ฮะจึงนี่แน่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 อ่าอ่าโอ้โอ้โอ้ น่าสนใจมันจะมีตัวอะไรต้อนรับเราอีกไหมเนี่ย ไม่เอานะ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  ไม่นะโอ้ไม่ข้างหน้ามีอะไรโอ้ อุ้ยตายแมวตายแมวอืมโอเคครับผมขอหาที่สงบสุขแป๊บหนึ่งขอที่สงบสุขแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือยังไงเนี่ยฮะเอ้ยไอ้เจ้าอะไรเนี่ยทำไมใครยิงเราอีกแล้วอะ
ในส่วนของคลิป สี่ วี สี่ หนึ่งร้อย ตานะครับ ช่วงนี้ก็กำลังรีบทำอยู่นะครับนะเผื่อเผื่อมีบางคนอยากดูนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีการบ้านเยอะนะครับ ก็ต้องทำการบ้านนะครับ นะช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปน้อยนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาไปอัด สี่ วี สี่ เท่าไหร่เลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ แค่นี้แหละบาย